สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่ทาโร่อาชีพขุมทรัพย์นะครับ เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรียนรู้ดูความหมายกันไปพร้อมๆกันนะครับ ใบแรกครับ ราชินีดาบครับ มีความชัดเจน Temperance ครับ ตัดสินใจดีๆนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ สี่ถ้วยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน ไพ่สามใบนี้กำลังบอกอะไรกับเราอยู่ ไพ่ราชินีดาบ ใบนี้นะครับ ราชินีถือดาบเป็นตัวแทนของความคิดที่ชัดเจน การตัดสินใจที่ตรงไปตรงมาและใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก มากกว่าความรู้สึกนะ เออ ในเรื่องของการงาน เราจะแปลได้ว่าคุณต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆถือดาบมาต้องใจเย็นก่อน คุณต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ และการตัดสินใจเนี้ยต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาด แสดงว่ากำลังจะมีเรื่องอะไรบางอย่างมาเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจ แต่การตัดสินใจนี้ต้องใจเย็นนะ เออไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของการพูด จะเป็นเรื่องของการพูดก็ได้นะ คำตำหนิติเตียนก็ได้นะ เออคำว่ากล่าวตักเตือนก็ได้นะ ราชินีดาบค่อนข้างจะพูดแรง เออ หรือต้องทำอะไรแบบตรงไปตรงมาบริหารงานอย่างจริงๆจังๆ ไม่เอาใจใคร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า เฮ้ย ถึงเวลาแล้ว คุณจะต้องเฮียบ อาจจะต้องเนียบเฮียบ แล้วก็อย่าเกรงใจใคร ในเรื่องของการงานนะ กล้าปฏิเสธ กล้าพูด กล้าลุย โอ้โห เอาขนาดนั้นเลยนะ มันจะไม่ดุดันไปหน่อยนะ Temperance ครับ เป็นไพ่ของการปรับสมดุล เพราะฉะนั้นการงานถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดสินใจที่จะต้องปรับ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เออ ถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเข้ามาได้แล้วแหละ เห็นไหม ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการร่วมมือการเจรจาหรือการแลกเปลี่ยนเพื่อผลประโยชน์ที่ลงตัว โอเคนะ คุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจและการตัดสินใจเนี่ยจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของคุณ ซึ่ง ซึ่ง ไอ้ที่มีอยู่แล้วอ่ะมันก็เยอะอยู่แล้วนะ จะเป็นโอกาสใหม่ที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงหรือการตัดสินใจที่เนี้ยโอ้ฉันไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเลยแต่จำใจจำยอมต้องเปลี่ยน สี่ถ้วย ไอ้ที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วนะจะมีอะไรเข้ามาอีกเหรอ เออ น่าเบื่อจัง <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าสี่ถ้วยเป็นตัวแทนของความน่าเบื่อ น่าเบื่อเบื่อหน่ายไม่ค่อยพอใจ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักในเรื่องของการงาน เออมันจะเป็นความรู้สึกแบบโอ้ยเดิมๆซ้ำๆเข้ามาอีกแล้ว เออไม่อยากจะตัดสินใจไม่อยากจะไขว่คว้าไม่อยากจะทำอะไรเลย เบื่อ เพราะฉะนั้นภาพรวม ภาพรวมของคลิปนี้ ราชินีดาบ Temperance สี่ถ้วยเนี่ย คือคุณกำลังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ต้อง ตัดสินใจตัดสินใจให้ดีๆนะอย่าใจร้อนเลยนะ มีเรื่องของการปรับตัว ปรับตัวใหม่ปรับสมดุลใหม่ปรับอะไรใหม่ นะครับผมการตัดสินใจเนี่ย มันก็รู้สึกแบบเฉยๆเฉยๆไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรรู้สึกเบื่อกันด้วยซ้ำไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่อะไรนะ โอ้ยทำอะไรคุณไม่ได้หรอกคุณจัดการได้หมดแต่คุณต้องมาจัดการกับปัญหาภายในใจของคุณก่อน สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องปรับอัปเกรดเห็นไหมทำไปแล้วคือการปรับอัปเกรด ตัวเอง เออเพราะว่าอะไรเนี่ยมันมีเรื่องความท้าทายเข้ามาใหม่ๆแต่เรารู้สึกว่า เฮ้ยชินละ ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ละอะไรอย่างนี้นะคำแนะนำครับถามว่าสามใบเนี้ยเรามีคำแนะนำอะไรไหม ก็บอกว่าถ้าหากว่า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่าเพิ่งปฏิเสธ อย่าเพิ่งปฏิเสธลองทำดูก่อน ลองมองดูก่อน ลอง เช็คดูก่อน เห็นไหมครับมันจะมีโอกาสงานเข้ามาใหม่ๆคุณอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะลองเช็คดูก่อนเพราะว่าราชินีดาบนะฉัน ฉันเตรียมตั้งท่าแล้วจะไม่เอาอย่างเดียวเลย มีโอกาสใหม่เข้ามานะแต่คุณต้องเปิดใจกับตัวเองลองกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น สามใบนี้พยากรณ์ได้ว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะเป็นเหตุการณ์ของการที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆถ้าคุณกล้าตัดสินใจและปรับตัว ถ้าคุณกล้าตัดสินใจและปรับตัว โอเคไหมเพราะถ้ามันสามใบไม่ยากเลย รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยถึงเวลาเราต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะมานั่งเบื่อเบื่อหงอยหงอยเหมือนเดิมไม่ได้ต่อไปแล้วนะ เออ จะมานั่งหงอยหงอยนั่งซึมซึม นั่งเซ็งเซ็งไม่ได้แล้ว ขอดูอีกหนึ่งใบได้ไหมจารย์ นะ อีกหนึ่งใบได้เลยครับ เอาจับสดเลยนะอีกหนึ่งใบ หนึ่งใบอาจารย์อยากรู้จริงๆว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ว้าว รับเถอะมีโอกาสเข้ามาจงรับไว้อย่ารีบปฏิเสธนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้โอ้จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะว่าอะไรสามถ้วย ได้รับการสนับสนุน สนุกสนานบันเทิง เออสามถ้วยเห็นไหมมันเป็นเรื่องของการน่ายินดีเฉลิมฉลองมันจะไม่ต้องมานั่งแก่วน่าเบื่ออย่างเงี้ย มันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าเฮ้ยช่วงนี้นะ คุณจะได้พบโอกาสใหม่ๆอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเลย เห็นไหมอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเลยนะไอ้ที่น่าเบื่อน่าเบื่อมันจะไม่เบื่ออีกต่อไปแล้ว ไอ้ที่ว่าเซ็งๆมันจะไม่เซ็งอีกต่อไปแล้ว มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นอาชีพการงานตอนนี้นะมีโอกาสอะไรคว้าไว้เลยนะครับผมอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะ เออระวังเรื่องการใจร้อนระวังเรื่องการตัดสินใจแบบรีบด่วนด่วนฉับพลัน รับไว้รับไว้ เออราชินีดาบหลับตาข้างเดียวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งคิดถึงแต่ อะไรก็ไม่รู้อย่าพึ่งไปคิดตรงนั้น เราทำตามหน้าที่ไปก่อน เราทำเท่าที่เราทำได้ก่อนเปิดรับโอกาสใหม่อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะครับผมเพราะว่าโอกาสใหม่กำลังเข้ามา โอกาสนี้จะเป็นการพาคุณไปถึงจุดการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิม โอเคไหมครับผม จบแล้วนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำงานแล้วรู้สึกว่าโอ้เบื่อจังเลยเซ็งจังเลย การงานไม่ขึ้นสักที อ่านี่แหละจะเป็นโอกาสของคุณ ที่จะทำให้เกิด บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม แต่มันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องคือไม่เบื่อไม่ไม่เบื่ออีกต่อไปแล้ว มันไม่เบื่อ นะครับผมโอเค จบแล้วสี่ใบ ที่แรกว่าสามใบนะแล้วก็ดูอีกใบหนึ่งโอ้ถือว่าออกมาดีเลยจบเลยโอเค เปลี่ยนแล้วดีใช่ไหมได้ได้ได้แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวมีโอกาสอะไรมาเราจะคว้าไว้หมดเลย เออเรามีโอกาสเราจะไม่บ่นสักคำเลยคว้าคว้าคว้าโอกาสไว้ เพราะว่าโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันจะพาให้คุณไปอีกจุดหนึ่งอ่ะ นี่นะครับสามถ้วย คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านาย หัวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะผลักดันคุณไง เออตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยอ่ะ เออ ถามว่าสามถ้วยอ่ะดีไหมผมสุ่มจับมาหนึ่งใบ ต่อจากนี้ล่ะเหตุการณ์จะดีขึ้นไหมโอ้โห เก้าดาบครับไอ้ที่เคยเครียดเครียดก็จะไม่หายเครียดแล้ว ไอ้เคยที่มันคิดกังวลมากมันจะไม่กังวลแล้ว เก้าเก้าดาบ มันจะเป็นอะไรที่ปล่อยปลอด เขาเรียกว่าอะไรนะโล่งโปร่งสบายมันจะไม่เครียดแล้ว คือถ้าเรามองคือจริงๆเก้าดาบเนี่ยเราเห็นไพ่ก็คือเครียดกังวลใช่ไหม แต่พอมาอยู่ตำแหน่งใบที่ห้า ตำแหน่งใบที่ห้าเนี่ย คือ มันจะ ไม่เกิดปัญหาพวกนี้ ก็คืออะไรปัญหาเครียด นอนไม่หลับมันจะไม่มีละ เพราะว่าอะไรเพราะสามถ้วยไงมันมีความสุขสนุกสนานมันมีคน สนับสนุนแล้วไง เออ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆมันจะถูกคลี่คลายได้ เห็นไหมอืม มีใครอยากดูไหมอ่ะอยากดูอีกใบเหรออ่าได้ได้ได้ ไม่มั่นใจใช่ไหม อ่ะอีกใบหนึ่งอันนี้สามสี่ใบแล้วเรารู้แล้วนะว่าเป็นเป็นแบบนี้นะ ขอดูอีกหนึ่งใบนักเรียนนักศึกษาขอดูอีกหนึ่งใบได้ครับ สี่ดาบ เห็นไหมครับมันจะเป็นช่วงของการ ผ่อนพัก อ่ะอีกสักดาบหนึ่งเห็นไหมครับโอกาสดีๆรับไว้ มันจะไม่เครียดแล้วมันจะไม่เหนื่อยแล้วมันจะไม่เครียดมันจะไม่เหนื่อยเห็นไหมครับเพราะว่ามันได้รับโอกาสดีๆนี่ไงครับหนึ่งถ้วย มันคือถ้วยนี้แหละหนึ่งถ้วย โอกาสใหม่ทำให้มีความสุขคุณจะไม่เครียดแล้ว คุณจะไม่เหนื่อยแล้ว โอเคไหมครับ จบนะเห็นไพ่เก้าดาบเห็นไพ่สี่ดาบบอกโอ้ยอุปสรรคปัญหานี่ครับอุปสรรคปัญหามาจากตรงนี้ถ้าเราตัดสินใจกล้าตัดสินใจ เออเราใจเย็นอารมณ์เย็น ยอมรับ ตรงไปตรงมาชัดเจน เราชัดเจนเราถึงเวลาแล้วราชินีถือดาบเฮ้ยเราลุยถึงเวลาต้องทำงานแล้วฉันต้องปรับปรุงตัวเองแล้ว ใช่ป่ะพอไพ่มันเริ่มต้นมาฉันถึงเวลาที่ฉันต้องปรับปรุงตัวเองแล้วฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะฉันจะไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาในชีวิต อ่าเห็นไหมสามถ้วย เมื่อคุณไขว่คว้าโอกาสคุณก็จะได้รับการเชิดชูเกียรติไง สามถ้วยจำไม่ได้เหรอจำได้ไหมเชิดชูเกียรติไง มีคนสนับสนุนเราโอเคละตอนนี้การงานมีคนสนับสนุนละไอ้ที่เคยเครียดเครียดที่เคยกลุ้มใจเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเฮ้ยมันจะไม่มาแล้วนะ มันจะดีขึ้นแล้วนะ ไอ้ที่หนักที่เหนื่อยเนี่ย มันก็จะได้ผ่อนมันจะได้คลายมันจะได้พักแล้วนะ เออแถมยังมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนี่ไง ที่เรารับไว้นี่แหละคือโอกาสดีๆที่ทำอะไรเห็นไหมครับว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยหันไปทางไหนหันไปทางสี่ดาบหันไปทางเก้าดาบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น มันหนึ่งถ้วยเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย โอเคไหม ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นอ่านแบบไหนนะแต่ตามที่ผมมองตรงนี้ ลักษณะของภาพอารมณ์ภาพจะเป็นประมาณนี้ อ่า โอเคนะนักเรียนศึกษาสบายใจแล้วนะครับผม ถามว่ามีคนถามว่าอาจารย์ไม่ได้มองเป็นไพ่ลบเหรอ ผมไม่ได้มองเป็นไพ่ลบครับเพราะว่าแต่แต่เดิมแล้วอ่ะคุณก็เป็นเก้าดาบอยู่แล้วคุณก็เป็นสี่ดาบอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าสี่ถ้วยครับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่อยากจะทำอะไรเพิ่มไอ้ที่อยู่ตรงหน้าก็มากอยู่แล้วแล้วก็จะมีอะไรให้เนี่ย คุณเป็นสภาวะแบบนี้อยู่แล้วพอสามถ้วยเข้ามาปุ๊บไอ้สิ่งที่เครียดไอ้สิ่งที่หนักหน่วงมันได้ผ่อนคลายไง แถมไพ่หนึ่งถ้วย หันมาทางสี่ดาบกับเก้าดาบ โอเคไหมเพราะฉะนั้น มันจะทุเลาเบาบางแต่ถ้าไพ่ใบนี้ เป็นดาบเหมือนกัน โอเคแหละมันเครียดกันไปกันใหญ่เลยหรือเป็นไพ่แบบไพ่ร้ายๆมันก็จะร้ายๆไปเลยใช่ไหมแต่ สองใบนี้ สุดท้ายแล้ว มันดีเพราะว่าหนึ่งถ้วย ทิศทางไปทางนี้มันทำให้สิ่งที่เรากังวลสิ่งที่เราคิดมันได้ทุเลาเบาบางลงไป แต่ถามว่ามันหายมันไม่หายหรอกเพราะว่าด้วยความเป็นมนุษย์อะ ทุกคนมันก็ต้องเครียดมันก็คิดไปก่อนอนาคตอยู่แล้วใช่ปะบางครั้งเหนื่อยล้ามันก็ต้องพักผ่อนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องของการงานเพราะบางทีเราทำงานเหนื่อยเราเครียดกับการงานแต่พอมีหนึ่งถ้วยเข้ามาปุ๊บโอ้มันเบาลงนะ แค่นั้นเองแต่มันยังเครียดเหมือนเดิมมันยังพักผ่อนน้อยเหมือนเดิมแต่มันมีโอกาสพลาดมากขึ้น โอเคไหมเราเคลียร์ไพ่เก้าดาบกับสี่ดาบอันนี้ชัดเจนนะครับนักเรียนนักศึกษานะเพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากที่เคยเสื่องเสื่องช้าช้าเบื่อเบื่อนายนายถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา กระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวย ถึงเวลาต้องคิดหาวิธีถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนในเรื่องของอาชีพการงานถึงเวลาที่เราจะต้องไขว่คว้าโอกาส เพื่อให้การงานของเราก้าวหน้าขึ้น โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลที่หน้าไพ่เปิดขึ้นมา หวังว่านักเรียนนักศึกษาและผู้ชมนะ จะได้รับข้อมูลที่ดีจากตรงนี้กลับไป โอเคมีใครจะถามอะไรอีกไหมเอ่ย <laughs> สงสัยโอเคล่ะ อืม อ๋อมีคนอยากรู้ความหมายเอาได้ครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งความหมายให้ ราชินีดาบ ชัดเจน เฉียบ ตัดสินใจแบบชัดเจน ตัดสินใจ เราเรียกว่าอะไรตัดสินใจแบบตรงไปตรงมาชัดเจน Temperance Temperance เนี่ยว่าโดยย่อแล้วความหมาย keyword ความหมายคือสมดุลปรับตัว คือการปรับ ให้มัน balance เอออันไหนตึงมากก็ปรับลงอันไหนตึง พอเวลาคือ Temperance ลักษณะว่าเวลาอะไรที่มันรู้สึกหนักเราก็ทำให้ผ่อนคลาย พอมันรู้สึกไม่ดีเราพอเราเปลี่ยนปุ๊บแล้วมันดีขึ้น อย่างเงี้ยแต่มันเป็นผ่อนคลายแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลับมาเราก็ต้องสลับไปสลับมา Temperance เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นเรื่องของการปรับตัวเป็นเรื่องของการย้าย ย้ายไปทำอย่างอื่น เออเป็นลักษณะของการปรับปรุงตัวอัปเกรด อัปเกรดตัวเอง สี่ถ้วยครับจดทันนะสี่ถ้วยครับเบื่อ ลังเลไม่ชอบเลยสภาวะแบบนี้ ไม่อยากได้ไม่อยากรับ ขอคิดดูก่อนอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ พอมาเป็นสามถ้วยมิตรภาพการเฉลิมฉลองเห็นไหมครับพอเรารับโอกาสเห็นไหมสี่ถ้วยแหมไม่อยากจะรับเลย แต่พอเรารับมาปุ๊บโอ้โหมันดีเห็นเห็นเลยเพื่อนฝูงก็มาความสำเร็จก็มา ใช่ป่ะแล้วอะไรอีก เก้าดาบ ความเครียดทำไมเอ่ย ความกังวลใจความทุกข์ใจมันเริ่มทุเลาเบาบาง จากที่เคยเครียดจากที่เคยกินไม่ได้นอนไม่หลับพักผ่อนน้อยมันก็จะได้มีโอกาสพักผ่อนมากยิ่งขึ้น ใช่ไหม หนึ่งถ้วยครับมันเป็นเรื่องของความสุข โอกาสและความสุขนะแสดงว่าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้น ไฮไลท์ถามว่า keyword highlight อยู่ตรงไหนอาจารย์ อยู่ Temperance ครับ keyword highlight อยู่ที่ Temperance ครับปรับเปลี่ยนแล้วมันดีไงคุณต้องตัดสินใจปรับเปลี่ยนตัวเองไง ปรับตัวเอง ยอมรับโอกาสใหม่ๆแล้วจะประสบความสำเร็จ ไม่เครียดแล้วได้พักผ่อนและมีเรื่องดีๆเข้ามา โอเคนะเคลียร์นะครับจบแล้วนะ ขุมทรัพย์แห่งความมั่งคั่ง ไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวคุณเอง เพียงคุณเปิดใจรับข้อมูลด้วยเหตุและผลกล้าที่จะเรียนรู้ปรับตัวและพัฒนาและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง คุณจะพบขุมขุมทรัพย์ที่มั่นคงและเติบโตเติมเต็มเป้าหมายในแบบฉบับของคุณนะครับขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้ เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้ให้คุณนะไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตของคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ